เอานี่ เอา เปิด
ไม่ ไม่ ผมไม่ได้เปิด ผมไม่ได้เปิดเบาะ
เอา เปิด เปิด เอามาเปิด เอา แล้วเติ้นทำแบบนี้เป็นพรือ เอา ยี่คน ผมเป็นโจรเหรอ ผมถามที
เติ้นเปิดเปล่ามา เอาเดี๋ยว
มอส้มไม้ เอามอส้มไม้ ผมถามที แล้วไง ตรวจผมไม่ตรวจเลย ผมมีเมียอยู่เลยครับ
คือเอาเนาะ
เอา ก็ผมเปิดให้ เอา ผมเปิดให้ เอา
ไม่ พี่แลกกับพี่เปล่า เอา
เอา เปิด เปิดครับ มีอะไรไหม
ไม่ก็ไม่มีอะไร เอา
เอา โอเค เอาในเป๋าผม เอาเลย เอา เล่นี่
เออ ไม่ต้อง ไม่ต้องที่ ไม่ต้องที่ ไม่ต้องที่
นี่ เล่ เอา มีอะไรไหมครับ
ไม่ต้องที่ ไม่ต้องที่
ถ้าวักมือดีๆ ผมก็จอดนี่
ได้ก็วักมืออะไรลงแล้ว
แล้วกรุ๊ปอันนี้ไม่กว่าปืนนี่เอา
พี่ไปทุกตัวน้องละไหม
แล้วผมตกใจมาผมถามนี่ แล้วนี่ถ้าว่าผมมีคู่มูล ผมมีคู่ปรับกับคนอื่นน่ะ เอา เติ้นคิดพรือ ไอ้ร้อย ถ้ามียาบ้า 50 เม็ดว่าเรื่องในเป๋า ก็เอาที่ตรวจมากัน เอาผมเยี่ยวให้ เอา
ไม่ต้อง น้องนี่เฉยๆ ไม่ได้ไปทำอะไรน้องพี่ เขาก็เรียกตรวจปกติ
เห็นป้ายเขาผมรู้เลยว่าตำรวจ
ใช่
เออ ไม่ต้องมาทำแบบนี้
บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่ขวาล่างครับ
ไปทำอะไรครับ
วันนี้ก็จับผิว ใกล้บ้านนู้นคนก็ลงหมดแล้ว จับผิวบ้าน แต่ตอนแรกกับผมดีๆ ผมรักตัวดีๆ ผมโอเคมากเลย ต้องไม่ต้องมาทำแบบนี้กับผมมัน
คือน้องเข้าใจไหม ช่วงนี้ยาเสพติดมันมาก
กระจายเอา ถ้าว่าเติ้นนี่ตรวจ เติ้นก็ตรวจดีๆ เติ้นตรวจเยี่ยวผมเต็มที่ เยี่ยวให้เต็มที่เลย ผมไม่
ไม่ได้ว่าตรวจเยี่ยว
มัน พอใจเลยไหมครับ
ครับ เรียบร้อย ก็ไม่มีอะไร แต่ตามนั้น
ก็เติ้นบอกผมดีๆ ขอตรวจดีๆ ไม่ใช่เปิดไปนี่ ถ้าผมกลับมาเดียว ถ้าผมชนน่ะ ทำพรือ
มาชนไหม
เออ นั่นนี่ แล้วเติ้นก็บอกตรวจเรียกผมดีๆ นี่ก็มันโอเค นี่ผมก็ให้ความร่วมมือ
มาจังหวะมันเร็วกว่าดี มันลงโน่มันก็จะไม่อะ ไม่ทัน ไม่มีเลย ก็ตามลองเลยครับ
เอา
ไอ้ลูกพี่ตั้งเป้าก่อนก็ได้
เอา
นี่ผมไม่มีอะไรนะ
โอเค เอา
ขออนุญาตตรวจค้นนะครับ
ครับ เอา
ไม่มีอะไรก็ตาม
เอวผมนี่ตกไอ้เม็ดเลย
อายุเท่าไหร่
ผมอายุ 27 ครับ ช่วยใครก็ได้ครับ ไม่ใช่พรือ
ใช่ไหม โอเคครับ
โอเคครับ
ไปถึงนั่นเลย ขอบคุณมากเนาะ